เอฟ ซี น่ะบ่มีปัญหาดอกครับไอ้คนที่บ่มีปัญหาคือคนที่บ่หวังดีนั่นแหละนะสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้นะครับเนาะอ่ามีพระอาจารย์บุญหนุนนะครับ เพิ่นไป ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปดูบ้านไปดู ไปดูจุดที่จะ สร้างศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายนะครับเนาะตรงนี้ก็ อ่ากสิบ่าวชนก็สิบ่ได้เว้าถึงเนาะครับแต่สิ่งที่บ่าวชนอยากเว้าถึงก็คือ เรื่อง อ่าบุญกฐินนะครับเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ ตั้งต้นบุญต้นหรือว่าง่ายๆคือต้นกฐินกับแม่หน่อยก็พ่อเอกนะครับเนาะอ่าต้นกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือ ยอดที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นตั้งต้นไว้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่เป็นต้นบุญกฐินที่น้อง อ่าจะไปถวายในวันที่สามที่สี่พฤศจิกายนนะครับ ปัญหาบ่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมบุญนำ อยากร่วมบุญในต้นบุญต้นกฐินต้นนี้นำสิเฮ็ดจั่งใด นะครับผมไปเมือง ในใต้คอมเมนต์อ่าคลิปที่เพิ่นเฮ็ดออกมานะครับเนาะที่มีพระอาจารย์อ่า วัด หนองคูเพิ่นไปบ้านหนองอิงเพิ่นก็เฮ็ดออกมาแล้วก็ มีคลิปแล้วก็มี เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับส่วนมากเลยนะครับส่วนมากเลยก็คือ อ่ามันจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับส่วนมากที่หนึ่งหนึ่งอย่างเรื่องแรกเลยก็คือการ อ่าบัญชีนะครับบัญชีที่จะเออสมมุติว่าอ่ามี เอฟ ซี อยากจะ โอนไปร่วมทำบุญจะโอนไปทางไหนได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับเพิ่นจากที่เพิ่นมีประสบการณ์และบ่าวชนก็เคยดูข่าวประเภทนี้มาตลอดเวลา นะครับ ก็คืออยากให้ไปเปิดบัญชีกลางบัญชีกลางคือบัญชีหยังครับ คือบัญชีที่เปิดมาเฉพาะกิจตรงนี้นะในบุญกฐินวัดหนองคูสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ เปิดมาเฉพาะกิจครับเปิดลักษณะใดก็คือ เปิดมาแล้วก็มี ชื่อร่วม นะครับ อาจจะมีหนึ่งมีชื่อเจ้าอาวาสสองมีชื่อคณะกรรมการวัดหรือสาม อาจจะมีสามคนหรือสองคนก็ได้แต่ว่าถ้ามีสามคนมันก็จะ การเบิกจ่ายก็จะยากหน่อยนะครับก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องนะครับเอาผู้ใดก็ได้ที่ไว้ใจได้นั่นแหละครับ ไปเปิดบัญชี สักสองสามคนที่บ่าวชนเคยเคยประสบตรงนี้มาเคย เห็นข่าวตรงนี้มาก็คือเขาจะเปิดบัญชีเฉพาะกิจใน ตรงตรงนั้นๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าหนึ่งน้องเราเป็นคน บุคคลสาธารณะแล้วทำอะไรมันมีสองด้าน คือเฮาหวังดีอยู่แล้วเฮาอยากทำบุญน่ะ นะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากทำบุญน่ะเขาบ่มีผู้ใดคิดเรื่องบ่ดีหรอกครับ คือเงินทำบุญทำบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยจะร้อยสองร้อยห้าสิบบาทยี่สิบบาทสิบบาท ก็คือเงินทำบุญร่วมทำบุญ เอฟ ซี บ่ได้ไปคิดเล็กคิดน้อยหรอกครับ แต่คนที่ มันมีคนไม่หวังดีไงก็คือเฮาป้องกันปัญหาตรงนี้ก็ต้องเปิดบัญชีกลางขึ้นมา เพื่อที่จะ มารับ ร่วมบุญกับตรงนี้คือ เอฟ ซี ส่วนมากนะครับ ที่บ่าวชลไปเมืองก็คือเพิ่นอยากร่วมต้นบุญกับน้องอุ๋งอิ๋ง คือต้นบุญที่น้องตั้งขึ้นมานี่แหละครับ เขาอยากร่วมกันตรงนี้นะครับ ก็เลยส่วนมากก็เลยบอกว่าอยากให้แม่หน่อยนี่ หรืออยากอยากให้ทั้งวันนี่ร่วมกันกับแม่หน่อย หรือผู้ใดก็ได้นะครับ ที่อยู่บ้านน้องคู่นั่นแหละที่อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ ไปเปิดบัญชีร่วมกันขึ้นมาเฉพาะกิจจะใช้บัญชีบัญชีว่ากฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดหนองคูอะไรประมาณนี้ก็ได้เป็นสื่อบัญชี พอแต่ ฮอดเวลาแล้วนะยอดเงินโอนเข้ามาแล้วได้เท่าใด นะก็มาแจ้งอ่า เอฟ ซี ว่าเออยอดเงินได้เท่านี้แล้วเขาบัญชีนี่มากางให้มึงว่าเออ เอาไปอัพมาแล้วนะเราจะปิดยอดแล้วนะอ่าเวลาเท่านั้นเท่านี้วันที่เท่านั้นเท่านี้ปิดยอดได้เท่านั้นเท่านี้ก็มาแจ้งให้ เอฟ ซี เอามาทำเป็นคลิปออกมาให้มึง เอฟ ซี น่ะบ่มีปัญหาดอกครับไอ้คนที่บ่มีปัญหาคือคนที่บ่หวังดีนั่นแหละนะครับอย่างผมบ่าวชลเนี่ยถามว่าจะร่วมบุญนำบ่บ่าวชลร่วมแน่นอนครับสิมากสิน้อยก็อยู่ที่กำลังของบ่าวชล นะนะครับเนาะ เอฟ ซี คือกันสิมากสิน้อยก็อยู่ที่กำลังของ เอฟ ซี นะครับที่มีประเด็นขึ้นมาก็คือ เพิ่นอยากให้ไปเปิดบัญชีกลาง นะครับอย่าง เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาอธิบายก็คือว่า โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยก็ได้คือตรงนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามว่าถ้าโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรง มันก็จะบ่คล้ายๆว่าจะบ่เป็นการทำบุญกฐินร่วมกันในครั้งนี้ นะครับส่วนว่าท่านโอนเข้าบัญชีแม่หน่อยตัวนี้คือว่า เอฟ ซี จริงๆเนี่ยเขาจะบ่เขาจะบ่เห็นด้วยเพราะว่าหยังเพราะว่า ถึงแม้เราจะบริสุทธิ์ใจเงินทุกบาททุกสตางค์คือว่าทุกสลึงเนี่ย เฮา เอาออกมา บริจาควัดอยู่แล้วบริจาคในการร่วมบุญกฐินครั้งนี้อยู่แล้วแต่อย่าลืมครับเราเป็นบุคคลสาธารณะมันมีคนบ่หวังดีแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นบ่าวชลก็บ่เห็นด้วยในการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งล่ะปัญหามันจะตามมาเยอะนะครับถ้าไม่มีปัญหาก็ดีไปแต่ กรณีแบบนี้นะครับมันเคยเกิดขึ้นวังได้ใดนี่ก็เกิดขึ้นอยู่ที่ แถวแถวสกลนคร นะครับทั้งทั้งที่ โอนเข้าบัญชีวัดนะครับแล้วก็เงินคนที่โอนนี่เป็นคนคนเดียวโอนมาหลักแสนเพื่อที่จะมาบูรณะหลังคาโบสถ์มาบูรณะโบสถ์ นะครับถ้าผู้ใดได้ติดตาม ยูทูบเบอร์ช่วง กลุ่มนั้นอยู่จะฮู้ แล้ว เขาเพิ่งจะรื้อหลังคาโบสถ์ เพื่อที่จะทำการบูรณะ แล้วเงินก็บ่แม่นเงินส่วนกลางบ่บ่แม่นเงินจากกรมการศาสนา เป็นเงินที่ เอฟ ซี เนี่ย เพิ่นโอนมาให้เพื่อที่จะบูรณะบูรณะวัดบูรณะไอ้ หลังคาโบสถ์แล้วก็บูรณะโบสถ์ยังมีปัญหาเลยครับ มีคนจ้อง แล้วก็ฟ้องอ่าเขาเอิ้นหยังก็ร้องเรียนไปที่ อ่า หยังก็ สำนักพุทธให้ไปตรวจสอบ นี่แหละครับ คือว่าเฮาเนี่ย ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ตรงนี้ก็คือเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแหละ ในเรื่องของโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว แต่คนอื่น ที่ไม่หวังดีมันไม่บริสุทธิ์ใจกับเรา มันไม่เห็นเราว่าเออ ว่าเราทำแบบถูกต้อง เสียเวลาครับพี่น้อง นะเสียเวลาเพราะว่าอย่างเพราะว่าหนึ่ง ต้องไปเอา statement จากธนาคาร เพื่อที่จะมาชี้แจง statement สมมติว่า เอฟ ซี แฟนคลับโอนเยอะบ่แม่นว่าจำนวนเงินเยอะปานนั้นนะครับ คือโอนหลายคนคนละห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยสามร้อยหลายคนมันก็หลาย statement นะครับ ไปคัดออกมาบัดมันเสียเวลา แล้วก็ น้องหรือว่าแม่หน่อยจังซี่บ่มีเวลาไปเฮ็ดตรงนั้นหรอกครับ ยิ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เปิดฤดูกาลแล้ว นะครับ จากใจบ่าวชนที่เคยประสบการณ์ตรงนี้มาบ่แม่นว่าประสบการณ์โดยตรงคือดูข่าวดูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ติดตามยูทูบเบอร์ที่เขาเคยเคยทำแบบ แบบ ทำบุญแบบนี้แหละเขาจะเปิดบัญชีกลางส่วนมากเขาจะเปิดบัญชีกลางขึ้นมา เพื่อที่จะทำการตรงนี้โดยเฉพาะคือว่าอาจจะเป็นผ้าป่ากะเปิดบัญชีกลางผ้าป่าวัดนี้วัดนี้วัดนี้โดยเฉพาะขึ้นมาแล้วพอแต่ฮอดเวลาปุ๊บก็ปิดบัญชี คือบัญชีนั้นปิดไปเลย แล้วก็แจ้งยอดแจ้งหยังตรงนี้ ไอ้ ปัญหามันจะน้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย แต่ส่วนมากถ้าถ้าคนที่มันจะแกล้งคนจังใดมันก็แกล้งแต่ว่าทำแบบนี้ดีที่สุด เพราะว่าหยังเพราะว่าปัญหา ไอ้คนที่บ่หวังดีน่ะ มันอยู่ในมุมมุมมืดนะครับ มันอยู่ในมุมมืดแล้วมันก็จะ คอยจะกลั่นแกล้งตลอดเวลา นะครับ ซึ่ง ใช้บัญชีกลางดีที่สุดนะครับบ่าวชนก็เห็นด้วยกับ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเนาะตรงนี้เขาบ่ได้ไปว่าบ่ได้ไปนี่คือ ทุกคนอยากร่วมบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งอยาก ทำบุญอยาก ร่วมต้นบุญต้นนั่นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เลยว่าอยากให้ เปิดบัญชีกลางขึ้นมาดีกว่า โอนเข้าบัญชีส่วนตัว เพราะปัญหามันจะไม่มี นะครับ คลิปนี้ บ่าวชนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าบ่าวชน คิดเห็นจังใดแล้วก็คิดเห็นจังใดกับบ่าวชนก็ขอบคุณนะครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ